เจอแล้ว เกม Monster Hunter Stories สาม Twisted Reflection ที่พร้อมพลิกโฉมการผจญภัยให้แฟนๆซีรีส์ต้องอึ้งงันไปชั่วขณะ แต่ก่อนจะดิ่งลงไปในรายละเอียดเรามาลองคิดดูสิครับว่าทำไมเกม spin-off ที่เปลี่ยนจากแอคชั่นการล่าสัตว์ร้ายมาเป็น RPG Turn Based แบบญี่ปุ่นถึงได้ครองใจผู้เล่นมาโดยตลอด และนี่คือจุดที่เกมภาคล่าสุดนี้กำลังจะยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้นอย่างที่หลายคนอาจไม่คาดคิดเลย สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักซีรีส์ Monster Hunter ซีรีส์หลักนั้นโดดเด่นด้วยการต่อสู้กับมอนสเตอร์ยักษ์ที่ต้องใช้กลยุทธ์และอุปกรณ์พิเศษ แต่ภาค Story ที่ออกมาแล้ว สาม ภาคก่อนหน้านี้ กลับนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างออกไปโดยเปลี่ยนมาใช้สไตล์ภาพอนิเมะน่ารักและ gameplay แบบ turn-based สวมบทบาท Turn RPG ซึ่งหมายถึงการต่อสู้ที่เราไม่ต้องควบคุมตัวละครแบบเรียลไทม์แต่จะรอคอย turn ของเราเพื่อเลือกคำสั่งต่างๆ เช่นการโจมตี หรือใช้ skill ถือเป็นรูปแบบที่ผ่อนคลายกว่าสำหรับผู้ที่อยากใช้สมองคิดแผนมากกว่าการปุ่มมิดมิดปุ มิดมิดอย่างต่อเนื่องและได้รับความนิยมจนมีภาคต่อออกมาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงภาคใหม่นี้ที่กำลังจะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก บนแพลตฟอร์ม PlayStation ห้า Xbox Series X S Nintendo Switch และ พี ซี Monster Hunter Stories สาม Twisted Reflection ไม่ใช่แค่ภาคต่อธรรมดา แต่เป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดไปไกลกว่าเดิมด้วยการนำเสนอเนื้อหาที่ใหญ่ขึ้น และซับซ้อนกว่า ในทุกแง่มุมสเกลของตัวละครในเกมนี้ถูกปรับให้ใกล้เคียงกับมนุษย์จริงๆแบบในซีรีส์หลัก ทำให้การสำรวจโลกของเกมรู้สึกครบถ้วนและน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นโทนเรื่องราวก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่มืดมนและลึกซึ้งกว่าเดิม แต่ยังคงรักษารสชาติเฉพาะตัวของซีรีส์ Story เอาไว้ ซึ่งเน้นการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของมนุษย์ที่ผูกพันกับมอนสเตอร์อย่างใกล้ชิดล่าสุดทาง ที เอช Is is Game Thailand ได้รับสิทธิพิเศษจาก Capcom Asia ให้ทดสอบเวอร์ชัน demo ในงาน Gamescom Asia X Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า และวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นั้นให้ทุกคนได้รู้กันแบบเต็มๆ อย่าลืมว่าตัวเกมยังอยู่ในช่วงพัฒนา ดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นอาจแตกต่างไปจากเวอร์ชันสุดท้ายเมื่อวางจำหน่ายจริง ใน demo นี้เราจะได้สวมบทบาทเป็น Leo Ranger ระดับกัปตันผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะพา Thea ลูกมือใหม่ออกเดินทางไปยัง Blightstone Woods เพื่อภารกิจสำคัญสองอย่าง ค้นหาไข่มอนสเตอร์และเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สายพันธุ์มอนสเตอร์หายากปาร์ตี้ของเราประกอบด้วยตัวเรากับ Thea รวมถึงมอนสเตอร์สองตัวที่สามารถเรียกออกมาช่วยต่อสู้ได้ แต่สำคัญมากคือเราสามารถออกคำสั่งได้เฉพาะกับตัวเอกและมอนสเตอร์ของเราเท่านั้นมันเหมือนกับการเป็นผู้นำทีมเล็กๆ ที่ต้องวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป แผนที่ในเกมนี้กว้างใหญ่สุดๆ จนแทบไม่เห็นขอบเขต ทำให้การสำรวจกลายเป็นส่วนที่น่าสนุกไม่แพ้การต่อสู้ โดยเฉพาะเมื่อสเกลของตัวละครเท่ากับมนุษย์จริงๆ แบบซีรีส์หลักก็ยิ่งเพิ่มความตื่นเต้นในการเดินทางผ่านป่าเขาลึกๆ หรือภูเขาสูงชันเกมมีระบบ tutorial ที่จะสอนระบบการต่อสู้ให้เราเข้าใจง่ายๆสำหรับมือใหม่ และยังคงใช้รูปแบบ turn-based เหมือนเดิม เราต้องเลือกคำสั่งการโจมตี โดยแต่ละท่าจะมีประเภทหลัก สาม อย่าง Power เน้นพละกำลังสำหรับการโจมตีหนักๆ Tech เน้นเทคนิคและความแม่นยำ และ Speed เน้นความเร็วในการเคลื่อนไหว ซึ่งแต่ละประเภทจะมีข้อได้เปรียบและเสียเปรียบกันเช่น Power แพ้ Tech แต่ถ้าเราใช้ท่าที่ตรงกับประเภทของมอนสเตอร์เราเองก็จะเกิด Double Attack ที่เพิ่มความแรงขึ้นทันที นอกจากนี้เรายังสามารถขี่มอนสเตอร์ระหว่างต่อสู้ได้เมื่อสะสมเกจสีฟ้าเรียบร้อย คินชิ เพื่อทำท่าประสานที่รุนแรงและน่าตื่นตาตื่นใจตัวอย่างเช่น หากมอนสเตอร์ของเรามีประเภท Power ก็อาจใช้การโจมตีร่วมกันที่ทำ damage มหาศาลเหมือนการผสมผสานกำลังสองฝ่ายให้กลายเป็นหนึ่ง ระหว่างการเดินทางเราสามารถเรียกมอนสเตอร์คู่หูออกมาช่วยเหลือได้เสมอ โดยแต่ละสายพันธุ์มีจุดเด่นไม่เหมือนกันเช่นมอนสเตอร์บางตัวบินได้บางตัวไต่ได้หรือแม้แต่ Rattler หรือ Rathalos ในภาษาอังกฤษ ตัวหลักที่โดดเด่นด้วยขนาดใหญ่และความเร็วในการวิ่งราวสามารถใช้มันเพื่อหายใจยิงไฟใส่ศัตรูร้องขู่ เพื่อลดความมั่นใจของฝ่ายตรงข้าม หรือพุ่งโจมตีก่อนเพื่อสร้าง damage ตั้งแต่ turn แรก แต่ระวังไว้หน่อยนะครับ เพราะมอนสเตอร์ป่าในเกมก็อาจโจมตีเราได้เช่นกันถือเป็นระบบที่เพิ่มความสมจริง และความท้าทายให้กับการผจญภัย พอเดินทางมาถึง Blightstone Woods ก็ถึงเวลาต่อสู้กับบอสแล้ว เริ่มจากบลูมูที่เป็นเจ้าของไข่ที่เตียค้นพบโดยบังเอิญ แต่ไฮไลท์เด็ดจริง ๆ อยู่ที่ฟีโรชาเทอร์คอบรมอนสเตอร์ลิ้นยาวที่ดูน่ากลัวสุดๆ มันถูกเปลี่ยนแปลงจากปรากฏการณ์ลึกลับที่ทำให้คริสตัลเติบโตตามร่างกายและเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่า หากเราโจมตีคริสตัลเหล่านี้มากเกินไปอาจโดนเคาน์เตอร์กลับมาอย่างเจ็บปวด แต่กุญแจสำคัญคือต้องโจมตีจุดนั้นให้แตกเพื่อ stun มันถือเป็นการต่อสู้ที่ต้องการความคิดวิเคราะห์และความอดทนสูงมากสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ น่ะ และนี่ก็ยังเป็นแค่ปลายจวักสำหรับ Monster Hunter Stories สาม Twisted Reflection เท่านั้นเอง ตัวเกมเต็มจะมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมายเช่นการเก็บไอเทมต่างๆ ในฉากต่างๆ โลกของเกมถูกออกแบบให้กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยแลนด์มาร์คที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นปราสาทโบราณหรือภูเขาลึกลับ ผู้ที่ชื่นชอบเกม RPG แนวสะสมมอนสเตอร์อย่างเรา คงไม่ควรพลาดแน่นอนนอกจากนี้ คุณยังสามารถแวะมาลองสัมผัสตัวเกมได้ที่บูธของ Capcom ในงาน Gamescom Asia X Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะ เกมนี้เป็นภาคใหม่ของซีรีส์ spin-off ในรูปแบบ Turn-Based ที่เล่าถึงเรื่องราวของแรนเจอร์ ผู้ดูแลรัชเฮลแฝดที่เกิดจากโชคชะตาที่พลิกผันเกินจินตนาการในโลกที่ทุกคนเชื่อว่ามอนสเตอร์ต่างๆ ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ถือเป็นภาคแรกที่นำเสนอประสบการณ์ Next Gen ที่สมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้ แต่แล้วนี่คือจุดที่ทำให้เกิดความถกเถียงกันบ้างไหมครับ บางคนอาจมองว่าการเปลี่ยนจากแอคชั่นมาเป็น Turn-Based ทำให้เกมสูญเสียความตื่นเต้นในการต่อสู้แบบเรียลไทม์แต่ผมคิดว่ามันกลับเพิ่มมิติใหม่ให้กับซีรีส์โดยเน้นการผูกพันกับมอนสเตอร์มากขึ้นคุณคิดเห็นอย่างไร มันเป็นการพัฒนาที่ดีหรือเป็นการสูญเสียเอกลักษณ์เดิม บอกเราในคอมเมนต์ได้เลยว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้ และอย่าลืมแชร์ประสบการณ์จากการเล่นซีรีส์อื่นๆด้วยนะ โดย g o n t e r o C X จาก เอช ที ที พี เอส colon slash slash thisisgirland com slash all slash gonteros slash ใครๆเขาก็รู้ว่าหนูเอาเปิดเผยหนูสั้นของหนูอย่างเนี้ยหนูเน้นเซ็กซี่เฉยๆ